เมีวดูสิพึ่งอ่ะเจ็มาเข้าคอมป้าจะใหป้าดูหน่อยพึ่งอ่ะปิดคอมให้ดูเอมเมียวหน่อยสิเอ้ยขึ้ปวันละให้เอมเมียเห็นน้องใหม่เจ้าหญิงแคแ่การเต้งเร็วโอไปก่อนนี่เอเไปจะได้เอาพึ่งปวดข้ามอยูว่าไม่รู้ปวดกท่วมาเซ่ไงแข้ยหน่อแข่งย โอ้โถโอ้เ <us> กือ <to> บ <royalty> <us native language> like จะตกนิพพังเลยแู้ไมจ้าตานะตกแท้ๆนิพพังเลยอะเจ้าหญิงเคทค่ะคุยยคุยลูายลูกเล็กยายหนูขอละไี้เดียวนะคะัตน้องเนเจ้าหิงเคค่ะเจ๊จ๊อนองเคกเยจ้า xì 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 mẹ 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 mẹ